สวัสดีครับ FC ลูกทุ่ง กับข่าวดีล่าสุดสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนคลับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพร ที่ได้เป็นแขกรับเชิญในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะครับ และที่คุณผู้ชมจะต้องไม่พลาด เพราะมีเซอร์ไพรส์ที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงน้ำตาอีหล่าน้อย และกระแสตอนนี้มาดีมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม คณะกรรมการในรายการถึงกับยิ้มไม่หยุดกันเลยทีเดียวนะครับ และน้องอุ๋งอิ๋งยังโดนคุณเสนาลิงอำในรายการอีกด้วยนะครับ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และเซอร์ไพรส์สุดพิเศษนั่นก็คือ น้องอุ๋งอิ๋งได้ร้องเพลงคู่กับน้องโฟกัส แชมป์ในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคด้วยนะครับคุณผู้ชม เป็นเพลงที่เพราะในเวอร์ชั่นร้องคู่ ที่คุณผู้ชมหาชมได้ยากมากเลยนะครับ นอกจากในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค รายการนี้รายการเดียวเท่านั้นนะครับ ที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้ในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคได้เลยนะครับคุณผู้ชม และมาดูความสำเร็จอีกอย่างของน้องอุ๋งอิ๋งกันเลยนะครับ กับความสำเร็จในการสร้างบ้านใหม่ของตัวเอง พร้อมจ่ายไปแล้วนะครับ มากกว่า 3 ล้านบาท พร้อมกับโพสต์ในเฟซบุ๊กของน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพร เพชรบ้านแพง ไว้ด้วยว่า คิดฮอดแท้นอ จากความสำเร็จในครั้งนี้เพราะได้พลังแรงใจ และจากการเก็บเงินจากมาลัยความรักจาก FC แฟนคลับ จึงทำให้มีวันนี้ และที่ขาดไม่ได้ก็คือบอสโจ ยมนินทร์ ผู้ให้โอกาสน้องอุ๋งอิ๋ง และเคียงข้างน้องอย่างดีเสมอมานะครับ และจากกำหนดเตรียมขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็จะอยู่ช่วงต้นปีหน้านะครับ จากที่น้องอุ๋งอิ๋งให้สัมภาษณ์เอาไว้ ว่าแล้วเสร็จไปมากกว่า 40% แล้ว และรอฟังข่าวดีในอีกไม่นานนะครับ และนี่คือข่าวล่าสุดของสาวน้อยคนนี้ สาวน้อยมหัศจรรย์อายุ 17 ปี กับความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ ก็ติดตามได้ภายในช่องของเรา สวัสดีครับ